กลับมาพบกับทีเด็ด Step Today กันอีกครั้งนะครับท่านผู้ชมวันนี้เรามาวิเคราะห์กันในศึกบุนเดสลีกาครับระหว่างเอาก์สบวร์กเจอกับกลัดบัคครับประจำวันที่ สิบสอง มีนาคมเวลาตีสองสามสิบนาทีนะครับและหากท่านผู้ชมสนใจรับทีเด็ดแม่นๆสุด วี ไอ พี สามารถแอดพวกเรามาได้ที่ แอท step today นะครับอย่าลืมพิมพ์แอดข้างหน้านะครับ เราไปเริ่มฟังบทวิเคราะห์จากน้องบูกันเลยนะครับทุกท่าน สบายดีไหมพี่บ้าวนี่วันนี้เรามารับชมกันในศึกบุนเดสลีกากันบ้างนะครับคุณผู้ชมมากันที่เจ้าบ้านเอาส์บวกกันก่อนเลยนะสำหรับเจ้าบ้านนี่ผลงานเริ่มจะเข้ารูปเข้ารอยแล้วนะจากที่ก่อนหน้านี้นี่ฟอร์มหายไปกับสายลมไม่พบเจอกับชัยชนะติดเป็นตับเลยวันนี้เจอกลัดบักก็ดูจะไม่ได้กดดันอะไรมากมายแต่ทว่าฝ่ายกลัดบักเองนี่ก็เหมือนผีบ้านะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายฉะนั้นนี่ก็ขอเตือนไว้ว่าอย่าประมาทเชียวละต่อให้เป็นเกมในบ้านของตัวเองก็เถอะ ส่วนการจัดทัพรับแรงปะทะวันนี้ของเอาส์บวกนี่คาดว่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับโดยจะมีดานิเอล คาริจูรี ลักสโล เบนเนส และรูเบน วากาสคอยปั้นเกมอยู่หลังหน้าเป้าอย่างโฟเรียน นีเดอร์เลสเนอร์ มากันที่ทีมเยือนอย่างกลัดบักกันบ้างนะครับคุณผู้ชมถึงแม้ว่าผลงานของพวกพี่ท่านก่อนหน้านี้นี่ดูแล้วอาจจะขัดหูขัดตาไปหน่อยเพราะว่าแพ้ไปหลายเกมติดนี่แต่ว่าส่วนตัวน้องบูคิดว่ามันไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรกับเกมนี้เลยนะที่ต้องออกไปเยือนเอาส์บวกเพราะด้วยขุมกำลังที่ก็ฟิตเปี้ยไหนจะเกมรุกที่ก็ค่อนข้างดุดันนะนะดูแล้วดีนะน่าจะคว้าชัยกลับบ้านได้ไม่ยาก ส่วนการจัดทัพออกไปขยี้เอาส์บวกวันนี้นี่คาดว่าจะมาในแบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง และจะมีคู่หน้าล่าตาข่ายอย่างโยนัสโฮฟมันกับอาราซานเปรลอานะครับ เกมนี้เนี่ยน้องบูฟันธงให้กลัดบักจัดสามแต้มไปเลยความมันจะนี่แปดเต็มสิบสำหรับวันนี้นั้นน้องบูขอระหาไปก่อนละสวัสดีจ้า ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ในค่ำคืนนี้ครับหากคุณผู้ชมต้องการรับทีเด็ดดีๆแม่นๆเพื่อไปเพิ่มเงินในกระเป๋านะครับสามารถแอดมาร่วมสนุกกับพวกเราได้ที่ แอท step two day นะครับหรือคลิกลิงก์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมแนบลิงก์ไว้ให้แล้วครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ และก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Step Today ด้วยนะครับ